สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาพบกับคุณศิรภพปรีดีกุลนะครับนะซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่นำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาใช้ในสหกรณ์และนำมาใช้ในด้านการทำเศรษฐกิจพอเพียงส่วนตัวนะครับนะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะครับที่ผมกลับมาเยี่ยมชมนะฟาร์มเป็ด และก็ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงที่คุณศิรภพดำเนินการครับก่อนอื่นผมจะขอพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ชสอได้มาถ่ายทำแล้วก็ได้มามาเยี่ยมชม ก่อนอื่นก็ต้องขอนำท่านผู้ชมกลับไปย้อนดูภาพเก่าๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนนะครับ จากนั้นจะพามาพบกับฟาร์มเป็ดปี สองห้าหกสาม นะครับ
ตอนนี้นะคะชสอก็มาถ่ายทำรายการโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิก
ทรัพย์พนักงานถุงเท้าไทยค่ะ ซึ่งวันนี้อยากให้ท่านประธาน
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
แล้วไอ้ตัวตัวโครงการเนี่ยนะฮะเรามีแนวคิดอย่างไรที่จะช่วยในการพัฒนาคุณภาพ
ค่ะ วันนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ
ครับก็มา
ตามหา
เห็นเป็ดแล้วเห็นเป็ดแล้ว
ได้ยินเสียงเป็ด
น่าจะเห็นคุณศิรภพแล้วตอนนี้
นั่นไงคะมาเจอแล้ว
สวัสดีครับผม
วันนี้ครับอ่านอกจากวันนี้นะฮะเราจะนี่เราไปรบกวนเป็ดกินอาหารก่อนเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับแทนไข่ของเราให้เป็นไข่เค็มบ้างนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเราอยู่อีกฟาร์มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฟาร์มเครือข่ายของคุณศิรภพนะครับว่าฟาร์มตรงนี้เนี่ยนะครับมีเป็ดอยู่ประมาณ สามพัน กว่าตัวนะครับจะเชื่อมโยงอย่างไรนะผมอยากจะให้คุณศิรภพ
ท่านผู้ชมได้เห็นคลิปที่เป็นภาพเก่าๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ชสอไปถ่ายทำมาแล้วนะครับวันนี้ก็อยากจะพาท่านผู้ชมมาพบกับโฉมปัจจุบันหรือสิ่งที่คุณศิรภพกำลังดำเนินอยู่ปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะครับเป็นเวลาเกือบสามปีแล้วนะครับที่คุณศิรภพได้กู้เงินสหกรณ์ไปลงทุนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาปลูกผักด้วยการล้มลุกคลุกคลานด้วยความมุ่งมั่นสานฝันเดินตามรอยพ่อในยุคแรกๆนั้นนะครับจะหาคนมาซื้อไข่เป็ดก็ยังไม่มีเจอแต่พ่อค้าคนกลางนะครับที่คอยกดราคาไข่ด้วยเป็นคนที่มีความจิตใจดีคุณศิรภพก็เลยชักชวน ผู้ที่เลี้ยงเป็ดในหมู่บ้านไผ่ลูกนกรวมกลุ่มกัน และก็หาช่องทางนำไข่เป็ดมาจำหน่าย แต่ก็ถูกกดกดราคา แต่ด้วยความเชื่อ ความศรัทธา แม้จะไม่ร่ำรวย แต่ก็สุขใจ จึงมุ่งมั่นสานฝันต่อ ทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง โดยความเชื่อที่ว่าแนวทางนี้จะเป็นแนวทางที่อยู่รอด นี้คือผู้ก่อตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานถุงเท้าไทยจำกัด รุ่นแรก ที่ได้มีแนวคิด โดยการที่ท่านได้ติดตามอาจารย์วิชัยรูปขำดี ไปให้ความรู้เศรษฐกิจพอเพียง ทำให้มีความรู้ และนำมาทำเป็นฟาร์มเป็ดเล็กๆด้วยตัวเองในจังหวัดสุพรรณบุรี และท่านก็คือประธานคนแรกนั่นคือคุณศิรภพปรีดีกุล ครับท่านผู้ชมครับ กาลเวลาได้พิสูจน์ว่า ในยุคโควิด สิบเก้า ครั้งนี้เราจะเอาชีวิตรอดเราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ได้อย่างไรนั้น เราต้อง มาดูว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องประหยัดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็น ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยเหลือต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน ต้องคิดบวกคือการสร้างกำลังใจให้ตนเองและเพื่อนๆ หากมีพื้นที่ ปลูกพืชปลูกผักก็เอาไม้ประดับออกแล้วก็ปลูกพืชที่กินได้แทน ต้องมีเมตตา คนที่กำลัง คนที่มีกำลังมากกว่าก็ควรจะช่วยเหลือคนที่มีกำลังน้อยกว่า หากมีหนี้สิน ก็หาช่องทางเจรจาเพื่อยืดระยะเวลานะครับ เขาบอกว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะครับ ดังที่คุณศิรภพทำ ตอนนี้ก็ คันบ่อปลูกต้นพืชนะครับ เป็น มะม่วงเอ่ยเป็นสิ่ง พืชที่ กินได้รับประทานได้ เมื่อถึงเวลาก็ขายได้นะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าทฤษฎีของพ่อเป็นแนวทางที่ใช้ได้จริงเป็นสัจธรรม จากที่ ผมได้ นำ วิดีโอคลิป เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับ เราจะเห็นว่าแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนั้น สามารถลงไปสู่ชุมชนนะครับ โดยอาจารย์วิชัยซึ่งเป็นอาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยนิด้าเป็นผู้นำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่ชุมชนต่างๆ เมื่อหลายปีก่อน ท่านได้มีแนวความรู้เศรษฐกิจพอเพียง คุณศิรภพ เมื่อได้ ติดสอยห้อยตามก็ได้นำแนวความคิดนี้นะครับมา ทำการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาปลูกพืชสวนครัวรั้วกินได้ล้มลุกคลุกคลานผ่านมาระยะหนึ่ง มีคำถามว่านะครับนะ ช่วงเศรษฐกิจย่ำแย่อย่างนี้จะเอาชีวิตรอดได้อย่างไรผมเชื่อแน่ว่า ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับนะ คุณศิรภพไม่มีเงินเลยก็ยังสามารถเลี้ยงชีพตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงได้อีกยาวนานเพราะมีเป็ด มีพืชมีผัก นอกจากนี้ยังสามารถเกื้อกูลสังคม โดยการขายไข่ในราคา ที่เป็นธรรมให้กับผู้ที่ ผู้ที่ต้องการ ในช่วงลำบาก นี่คือแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงที่ผมอยากจะบอก กับท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางที่สามารถ ทำได้ทุกคนนะครับ ในชุกในยุคนี้ เศรษฐกิจ ที่เรียกว่าจะเป็นสึนามิ ของวิกฤตเศรษฐกิจกำลังใกล้เข้ามา ในอีกหนึ่งปีหรือสองปีข้างหน้านี้ ท่านจะต้องเตรียมตัวอย่าง หนักเพื่อความพร้อม หากเรา สามารถพึ่งพาตัวเองได้ เราสามารถทำ อะไรที่ไม่ต้องใช้เงิน ทำอะไรโดยที่ตัวเอง สามารถลงทุนสามารถทำเพียงพอ เพื่อที่จะให้อยู่รอด รีบทำครับ เพราะแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางที่จะ ทำให้มนุษยชาติอยู่รอด แล้วก็ มีความ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเมื่อเรา พออยู่พอกินแล้วเราก็นำไปขายแบ่งปันให้กับสังคม นี้คือ แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง